สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องกลิ่นโคลน channel นะครับ วันนี้พามาชมข้าวจัสมินเบอร์ยี่สิบครับ อายุ ประมาณสักเก้าสิบห้าร้อยวันแล้วมั้งครับ ตอนนี้เนี่ย น่าจะประมาณนั้นแล้วครับ ก็ปลูกในฤดูหนาวครับ ดูแล้วน่าจะ อายุน่าจะยืดไปสัก นู่นแหละผมว่า ร้อยห้าวันร้อยสิบร้อยสิบห้าวัน ร้อยห้าวันน่าจะไม่อยู่แล้ว สามสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ครับหว่านปุ๋ยก็เฉลี่ยไร่ละ ตกไร่ละลูกครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะผมว่า มันต้องไร่ละลูกกว่านิดๆดูแล้วอะ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถ้าณตอนนี้ ส่วนตัวในส่วนตัวผมนะครับก็คือ น่าจะไม่มีอะไรเกินข้าวพันธุ์นี้ครับจัสมินเบอร์ยี่สิบ ในเรื่องของผลผลิต ผลผลผลิตที่ว่า สูงมากเลยครับต้องบอกเลย สูงแน่ๆ ใครที่ เพิ่งลองทำนาครั้งแรกๆเลยเนี่ย หรือว่า ทำนามานานแล้วแต่ว่ายังไม่เคย ทำนาได้ไร่ละเกวียนหรือไร่ละเกวียนสิบยี่สิบ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ครับถ้าเป็นข้าว พันธุ์นี้ครับจัสมินเบอร์ยี่สิบ ลองใส่ดูครับ แล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่าโอ้ มันมันเห็นทางสว่างเลยครับก็คือเอ๊ะทำไมเขาถึงทำนากันได้กันดีจริงเลยนะ นี่แหละครับ พันธุ์ข้าวเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเลยครับส่วนที่ผมว่าถ้าพันธุ์ข้าวดีก็คือ มันก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว อย่างบางพันธุ์เนี่ย ทำยังไงก็ไม่ได้ หรือว่าได้ก็ยากมากแหละ เนี่ยแต่ว่าอย่างเบอร์ยี่สิบเนี่ยอย่างไม่ได้เลยนะผมว่าแปดสิบเก้าสิบถังเนี่ยน่าจะได้อยู่แล้วถ้าไม่เป็นโรคมาลงแมลง ใส่ปุ๋ยถึง โอกาสได้สูงครับ ด้วยลักษณะพันธุ์ของเขา อ่า เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ ดูใกล้ๆเลย รวงข้าวเขาจะเป็นละแง้ถี่ครับ จะไม่เหมือนข้าวพันธุ์อื่น แต่ว่าเมล็ดก็จะเล็กกว่านิดนึง ลักษณะ อย่างบางรวงรวงนี้อ่ะ เห็นไหมครับ ถ้ารวงที่เต่งแล้วก็คือ ส่วนมากจะเต่งแทบทุกเม็ดครับ พันธุ์นี้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ในหนึ่งรวงเนี่ย จะเต่ง เมล็ดจะเต่ง จะไม่ค่อยมีเมล็ดลีบ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ จะมีพวกเมล็ดดำบ้าง เม็ดด่าง มีแหละครับ ของผมก็มี แต่เราอย่าไปดูไอ้ที่เมล็ดด่างส่วนเล็กๆ ให้ดูส่วนใหญ่มากกว่าว่า ผลผลิตที่มันออกมาแล้วเนี่ย ได้เท่าไหร่ยังไง อย่างแปลงนี้ของผมเนี่ย สิบห้าไร่ครับ เป็นนาเช่าครับ เช่านาทำ พอดีนาอยู่ต่างจังหวัด ผมก็เลยเช่า นาตาบอดด้วยเนี่ย แปลงนี้ ทางเข้ามาดูแลก็ยากลำบาก นิดนึง เวลาผมสูบน้ำก็ใส่ยางสี่ลูกเลยครับ แต่มันก็คุ้มอยู่ครับ นี่ เดี๋ยว อ่า น่าจะประมาณสัก สิบ สิบห้า วันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ท่านผู้ชมได้รับชมอีก อีกรอบนะครับว่า วันเกี่ยวเลยครับ ว่าเกี่ยวแล้วเนี่ย ผลผลิตเป็นอย่างไรได้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่แหละครับ ข้าวจัสมินเบอร์ยี่สิบ ที่ใครๆบอกว่า สุดจริงๆครับ พันธุ์นี้สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ